มีองค์กรอิสระองค์กรหนึ่ง
ค่ะ องค์กรหนึ่ง
สุดยอด สุดยอด เรียกประชุมนัดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
ปรากฏว่า นัดแรกวันเดียว หนึ่งร้อยยี่สิบ วาระ
เออ
บ้าไปแล้ว
เขาจะประชุมกันกี่ชั่วโมงเนี่ยทั้งวันทั้งคืนหรือเปล่าเนี่ย
เฉลยเลยดีกว่า
อ่ะอย่าช้า
เอาขึ้นจอ
นั่นก็คือ
ประ
กสทช.ค่ะ
กสทช.ย่อจาก
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.
ที่เรียกองค์กรอิสระก็เพราะว่าเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นโดยมีกฎหมายรองรับเป็นการเฉพาะเจาะจง
ตามกฎหมาย ใช่ เป็นองค์กรอิสระ
และมีสถานะเป็นองค์กรอิสระที่รัฐบาลก็เอื้อมมือเข้าไปสั่งหรือไปทำอะไรไม่ได้
เหรอคะ
อืม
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 ตามนั้นน่ะ ไม่ได้ก็ไม่ได้
อืมแต่ใครจะส่งใครเข้าไปเป็นกรรมการกสทช.ไม่มีใครห้ามถ้ามีปัญญาทำ
อ๋อ ต้องต้องแบ่งกันเนาะ
ถ้ามีพลังทำ
อ๋อ เอื้อมเข้าไม่ได้ แต่ส่งคนได้หรือเปล่า
รัฐบาลเข้าไปสั่งไม่ได้แต่ใครที่มีภาค
แต่ส่งคนได้
ใครที่มีพละกำลังก็ส่งคนของตัวเองเข้าไปนั่งในกสทช.ได้
เพราะเขาไม่ได้เขียนห้ามนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหรือเปล่า
หรือเปล่า เออ ใช่ หรือเปล่าวะ
ประชุมกสทช.นัดแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ดมกราคม
สิบเจ็ดมกราคม
วาระการประชุมรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ วาระประกอบด้วย
วาระเพื่อทราบ
เพื่อทราบก็ สามสิบ วาระแล้ว
วาระค้างพิจารณา
มีอีก สามสิบห้า วาระ รวมเป็น หกสิบห้า แล้ว
วาระพิจารณา
อีก ห้าสิบเอ็ด วาระ
วาระอื่นๆ
อีก สี่ วาระรวมกันเบ็ดเสร็จ สามสิบ สามสิบห้า ห้าสิบเอ็ด กับ สี่ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ
และยังมีวาระพิเศษอีกหนึ่งวาระ
วาระอะไรอ่ะพิเศษ
เป็นวาระที่เขาตบตีกันทุกนัด การประชุมนัดไหนที่มีวาระนี้นะ
โอ้โห
ตบตีกันทุกนัด
แล้วก็แยกย้ายสลายวงไม่จบ
การประชุมล่ม
<laughs> วาระอะไรอ่ะ
วาระพิเศษหนึ่งวาระยัดเข้ามาโดยประธานกสทช.
รอมานานแล้วด้วยใช่ไหม
นั่นก็คือ
แต่งตั้งอะไรคะ
แต่งตั้งเลขาธิการกสทช.
โอ้ยก็จะเคาะแล้วสิรอบนี้
แน่ใจว่าการประชุมจะไม่ล่มนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องร้อยยี่สิบวาระ
ถามจริงๆเถอะ ถามจริงๆเถอะ ถ้าผมจะใช้คำว่าบ้าไปแล้วเนี่ยจะน่าเกลียดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถามใคร
จะโอเวอร์ไหม
พี่แดนเดี๋ยวจะถามใคร ถามจริงๆนี่ถามใคร เดี๋ยวจะได้ไปถามให้
ถามกรรมการกสทช.ทุกท่านตั้งแต่ประธานลงมาเลย
โอเค ถามท่านกรรมการนะคะ
ท่านครับภาษาประชาชน ผู้เสียภาษีมีสิทธิ์ถามท่าน หรือไม่ครับ
ขอใช้สิทธิ์ผู้เสียภาษีนะ เราสองคนเสียภาษี อืม
ประชุมวันเดียวหนึ่งร้อยยี่สิบวาระเพื่อทราบสามสิบค้างพิจารณาสามสิบห้าพิจารณาห้าสิบเอ็ดอื่นๆสี่วาระพิเศษอีกหนึ่ง
แต่ที่เด็ดสุดคือ อืม
มีสองคำถาม คำถามที่หนึ่ง บริหารจัดการกันอย่างไรครับ
ต้องมารวมศูนย์กัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วาระในประชุมนัดแรกเนี่ย
บริหารจัดการกันอย่างไรครับในช่วงที่ผ่านๆมา
ก็ประชุมแล้วมันล่มไง
จึงมีเรื่องค้างพิจารณาค้างอะไรต่อมิอะไรมากมายก่ายกองขนาดนี้ และรวบพิจารณาในวันเดียวในคราวเดียวในนัดเดียว มันจะเป็นไปได้อย่างไรไม่ทราบ
อืม
คำถามที่สอง
ค่ะ
วาระพิเศษแต่งตั้งเลขากสทช.ที่ยัดเข้ามานั้น เออ
จบไหม
มันจะจบไหม
อืม
มันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้มีการล่มการประชุมอีกไหม
หรือ เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
เจ๊กซิมซี่
เฮ้ย เรื่องของเขา อย่าไปเครียด
ไม่ใช่
หมายถึงใครเก๊กซิมล่ะ
ก็ก็กสทช.เขา เขา เขาใช้เงินจากอะไรล่ะ
ภาษี อืม อ่ะ รอดู
แม้ว่าจะใช้เงินจากกองทุนกสทช.
ผู้ประเอ่อผู้ประกอบการผู้รับสัมปทาน อืม
มันก็เป็นเงินของประเทศ ไม่ใช่เงินส่วนตัวของใคร
เรามีสิทธิ์ตรวจสอบได้ใช่ไหม
เพราะเงินที่ส่งเข้ากองทุนกสทช.ชื่อเป็นทางการชื่ออะไรก็ไม่ต้องจำเงินที่ส่งเข้ากองทุนกสทช.ก็มาจากค่าใบอนุญาต
มันยาว
สารพัดสารเพค่าใบอนุญาตมือถือค่าใบอนุญาตดาวเทียม
ประกอบการทีวี
ค่าใบอนุญาตคลื่นความถี่วิทยุโอ้เยอะแยะมากมายไก่กองได้เยอะนะ
เยอะมาก
มีทั้งก้อนแรกและมีทั้งรายปีโอ้เยอะโอเค
รายปี
โอเคว่ากันไป
รอดูวันที่ สิบเจ็ด เขาจะพิจารณาบทหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ วาระ เบาๆ หนึ่งร้อยยี่สิบวาระ
เหนื่อยจัง เหนื่อยจัง
จะดูจะจับเวลาด้วยนะว่า อันแรกก็จะจับเวลาว่าล่มไม่ล่ม
ถ้าผม ถ้าผมถ้าผมจะใช้คำว่าอะไรกันนะกันนะหรืออะไรกันวะได้ไหมครับจะน่าเกลียดไหมครับ